เราจะมาชิม แครกเกอร์ของเรานะคะกับสตรอเบอรี่แยม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ วันนี้เราจะทำแครกเกอร์กับงาดำแล้วก็เม็ดทานตะวันนะคะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็มีแป้งอเนกประสงค์ น้ำอุ่น ไข่ baking powder Parmesan เกลือ น้ำมัน เมล็ดทานตะวัน แล้วก็ งาดำนะคะ แครกเกอร์ที่เราจะทำวันนี้นะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายๆค่ะ มาดูวิธีการทำเลยนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมแห้งทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยนะคะ ก็จะมี baking powder Parmesan เกลือ งานะคะ งาดำ ถ้าไม่มีงาดำใช้งาขาวก็ได้นะคะ แล้วก็เมล็ดทานตะวันนะคะ ค่อยๆเทน้ำลงไปทีละน้อยนะคะ Cooking oil นะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ตอนนี้อนุญาตใช้มือนะคะ เราจะมาคลึงให้แป้งเข้ากันนะคะ อย่าใส่แป้งนวลเยอะนะคะ เราจะนวดประมาณ1หรือ2นาที จนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะหยุดนวดค่ะ เราจะแบ่งแป้งเป็น2ส่วนนะคะ ความหนาของแป้งก็ประมาณนี้นะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะคะ ให้เท่าๆกัน เมื่อเราแบ่งเป็นชิ้นเท่าๆกันแล้วนะคะ เราจะทาไข่ขาวค่ะ เสร็จแล้วเราจะแต่งหน้าบิสควีของเรานะคะ ด้วยเม็ดทานตะวันค่ะ เราจะนำไปอบไฟ 200 องศาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ใส่ถุงสูญญากาศสามารถเก็บได้หลายวันนะคะท่านผู้ชม กรอบๆนะคะ เราจะมาชิม แครกเกอร์ของเรานะคะ กับสตรอเบอรี่แยม